ออไม้11 rank ไอ้น้อง ตอนแรกผมกะว่าจะไปทำไอ้นี่นะล็อกลีแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนอยากเล่นออไม้ก่อนนะเพราะตัวแม่งโกงยิบหายเลยเชี่ยอยากจะให้คนเอาไปเล่นตามไอ้น้อง คือตัวออไม้เนี่ยมันโดน buff มาแล้วมันโหดมากเลยนะสำหรับผมคือถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นแล้วมาเจอตัวแค่ทางเนี่ยคือคุณชนะแน่นอนอะถ้าเกิดว่าเล่นเป็นนะแม่งตัวโกงยิบหายเนี่ยตานี้ผมชนะละเชื่อเหอะเชื่อผมชนะละไอ้น้องเขาแพ้แล้วเขาเอาตัวคิริโตะมาเล่นอ่ะมันขัดผมไม่ได้นะเนี่ยเริ่มมาผมก็ไอ้ฟรีแล้วหนึ่งดอกไอ้น้อง เข้ามาอย่างนี้ก็ M1 ฟรีดิเชี่ย ขอฟรีเรียบร้อยให้ฟรีด้วย เนี่ยผมได้หมดแล้วเห็นปะ ไอ้เหี้ยไหวเปล่าเพื่อนกะอักโชว์เลยน้อง M1 M1 เอ้าทำอะไรเพื่อนเรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมขอปิดชีวิตเขาก่อนแล้วกันทำไมผมได้ M1 ฟรีอีกรอบวะ คือถ้าผมฆ่าเขาได้รอบเนี้ย ผม 4-0 เขาได้เลยเนี่ย ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนจะตายวะนะเอาเรียบร้อย อู้เจ็บตายเหี้ยเรียบร้อยฮะ GG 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 เลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็อะไรมาสู้วะดูดิเขาจะ skill มั่วเปล่า เรียบร้อยครับ ไหวอยู่ไหวอยู่ ฮึบ skill ไอ้เชี่ยเอ้ย เอาเรียบร้อยกัดเบรก ตาย ฟรีไม่ได้เหรอเอา ตายวะ เก็บได้แล้วฮะหนึ่งชีวิตคือตัวผมการันตี3ชีวิตอะ มาดูรอบนี้เขาจะทำยังไง เฮ้ย เอ้ามึงทำอะไรมึงเนี่ยเพื่อน เรียบร้อยไม่บล็อกด้วย จับติดรอบนี้ งัดขึ้นเลยไม่รอน้องGG 40ยังเก็บได้ชีวิตหนึ่งอยู่ถึงจะเก็บไม่ได้ผมก็ยัง loop mode ได้อยู่นะเดี๋ยวขอรอ skill 3ก่อนเพราะว่าจะใช้นี่เลย เฮ้ยผมเข้าไปเล่นระยะประชิดเขาก็ได้นะ เอาเรียบร้อยน้อง เฮ้ยทันปะวะโอ้ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ เอ้า โอ้ skill มาเรียบร้อย วิ่งดิรอเชี่ยอะไรเชี่ย กัดเบส หลบไม่ติด ให้กูได้40โอ้โหตายวะ ดูจากทรงแล้วไม่น่าเหลือเอ้ยยัง เฮ้ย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 บล็อกค้าง กากโชว์
ถูกล็อกแบบนี้แล้วกุญแจก็อยู่ไกลโน่น
โอ้กุญแจมันอยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยเหรอแล้วเจ้าเห็นไหมว่าเจ้าใช้เท้าขี่มันมาได้ล่ะ
เห็น
ดี
เริ่มมากอักเลย เห็นปะใช่ว่าจะไปดูนี่จะเห็นอะไรวะ อันนี้ซาสึเกะร่างแรกอ่าฮะ what the fuck อ่าฮะ อ่าฮะไม่โดนอ๋ออะไรวะ เรียบร้อยผมได้หมดแล้ว เรียบร้อย ไม่รอนะฮะเดี๋ยวเขาพ่นไฟใส่ผมไม่เอาไม่คุ้ม อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยซาสึเกะ ไหววะเนี่ยเพื่อน เรียบร้อย GG ชาร์จชาร์จดิชาร์จเปล่า ไม่ชาร์จก็ GG GG น้อง GG เลยฮะเนี่ยชนะแล้ว 4-0 ตอนนี้ผมไม่ติดเล่นแล้วผมว่าจริง เหี้ยแค่เสียงเพลงก็หดแล้วน้อง ฮึบนาน ทำอะไรมึง งัดขึ้นมาก่อน วันช็อตคอมโบ ไอ้เฮียเนี่ยตัวมันโกงผมฆ่าเขาได้3ชีวิตเลยนะคือ 4-0 ได้เลยเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเขาพลาดโดนผมเรื่อยๆอ่ะ ไม่ห่วงกูบล็อกค้าง อู้เชียชิบหาย บล็อกโอ้เขาอ้อมหลังว่ะ ไม่เป็นไรไม่ตายฮะเรียกผม200ย่าไอ้น้องมึงจะมาชาร์จทำไมต่อหน้ากูเนี่ยเฮ้ย ผมน่าจะลูปโหมดทันอยู่มั้งน่าจะทันอยู่นะครับขาแตกเรียบร้อย รอ skill ก่อน จับได้หมดฟรี งั้นมา โอ้โหเชี่ยหิน ไอ้เชี่ย โอ้ย หินมันบังอะ ไม่ปล่อยบล็อก ตอนนี้อ่อนแอแล้ว ไม่ปล่อยบล็อกมึงชาร์จมาดิ นั่นแหละ ไม่ตายอีก อุ้ย เย้
I swear, والله I swear guys, she is, you know, she is staying with tank. Inside.
โอ้โหซาโตรุโกโจเชี่ยถ้าเขาเล่นดีผมแพ้ได้แล้วเนี่ยตัวมันแก้ทางผม ในระดับหนึ่งเนี่ยนะแต่ดูจากแรงแล้วน่าจะเน็ตมันดีกว่ากูไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดมึงวิ่งมาทำไมเพื่อนอ๋ออะไรมึงเนี่ยเฮ้ย ทรงเหมือนปิงเลยวะน้อง เอาเรียบร้อยเอากูเนี่ยเรียบร้อยโอเคยัง หลังติดกำแพง จ้ะจ้ะจ้ะ กูจะไม่เปิด M1 ก่อนเด็ดขาด ไปมา โอ้ยจบปุ๊บไอ้เชี่ยอ้อมมัน เรียบร้อย ไม่ต่อยต่อซะด้วย GG โอ้โหแม่งขัดว่ะ ขำมั่วป่ะวะ เอาเรียบร้อยอ่ะ สัตว์แล้วต่อยไม่โดน ยืนนิ่งให้ต่อยเหรอพี่ อ๋อทำอะไรอ่ะ ขำ โอ้โห damage อ่ะ GG หมดได้ก็จบแล้วนะครับจริงๆ ชิบหายเลยเชี่ยตายวะโอเคสวยโอเค ยัง ไม่ขำอะเรื่องของมึงไอ้เหี้ย ขำแล้วเหรอน้องแล้วบล็อกด้วยสุดยอดอย่างนี้ โคตรแรงเลยมันควรเอา move stack ออกไปอ่ะเหี้ย ย่า เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ต้องใช้ skill ก็น่าจะตายแล้ว ผมน่าจะ loop ได้หรืออาจจะไม่ต้อง loop เลยซ้ำบ้างเนี่ย ถ้าเขาพลาดโดยมันผมก็ตายแล้วเนี่ย โอ้โหไม่โดนนะ ขำ ยิง จับทันเชี่ยสวย มานี่ ไอ้เชี่ย โอ้โหไอ้น้อง
いらんよ。こんな言葉を知ってるか。さらに向こうへ。うるせえ。